อ่าแล้วผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือลำนี้ครับผม Constitution แต่ประเด็นคือผมจะติดลายม้าลายนะครับผม <laughs> ลายพรางตัวชั้นดีเลยลำนี้นะครับม้าลาย ม้าลายหรือม้าพย ผมสวยนะ เออ ลายแปลกๆ เท่ๆดี เนี่ยสำหรับใครใครชอบม้าลายครับผมจัดเลยลายนี้ เท่มาก อืม สวย ลายพรางเลย อ่านั่นแหละผมไป เดี๋ยวเราจะมาเอาลำนี้ไปเล่นนะผม เป็นลายลอกทรีอีกลายหนึ่งนะครับผม ไป ไปเล่นกันเลย let's go man
Исполнять приказания по машинному телеграфу.
อืม
Призрак тридцать первый взлет произвел.
ฮีโร่หนึ่งว่ะฟิกาโคฟอนฟีห้าสปอตก่อนเลย
Корабль к бою приготовить. Боевая готовность два. По местам стоять.
เจอละหนึ่งเพราะว่าเรือมันต้องมันอยู่ฝั่งนี้แน่เลย เนี่ยฟิลมาทางนี้ใช่เลย โอเค
Самый полный ход.
แป๊บหนึ่งขอไปเคลียร์ก่อนโอ้ยยามาโตะเพื่อนใจเย็นโอ้โหเพื่อนเอาไปแล้วยามาโตะอย่าพึ่งเรืออะไรมา อ๋ออยู่ชั้นเหมือนกัน โอเคได้อยู่ เอาโดนโดนเฉยวะไกลมาก ฟิลมันแอบไปแล้วว่ะโอ้ยามาโตะโดนลุมเละบอกเลย เอาปืนลั่น
Обнаружен самолет. Ракета пошла. Наблюдаю старт ракеты с корабля.
มา จูชั่นเว้ยจูชั่นมา อุ้ยตกใจหมดโอ้โห เฮ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่ใจเย็น รีบเรือลงกระสุนหน่อย <laughs> อะไรวะ โอ้โห บี ยี่สิบเอ็ดทิ้งระเบิดไฟแน่นิวเคลียร์ขนาดนี้ แต่แต่คอนติชันก็เริ่มร่วงเหมือนกัน <laughs> My God มาต่อผม ตามเมื่อกี้เกมไวไปหน่อย <laughs> เออแต่แมปนี้อาจจะพังตัวได้นะ มาลาย แมปพายุมืดๆครึ้มๆได้อยู่ แต่หอช้ามากเลยผมไม่ได้เอาหอเร็วมาด้วย เรืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอหนึ่งสองเจ็ด โอเคเจอพอดี
Слышу шум торпеды, дистанция быстро сокращается. Слышу шум торпеды, дистанция быстро сокращается. Боевые в норме, остаточные на месте.
Товарищ командир, обнаружена надводная цель.
Будем атаковать цели до полного уничтожения. Б два, ракетный отсек ТОС. ТОС выполнено!
На радаре пуск ракеты курсом на нас.
เป้าหุบ ช้ามากเลย
Пеленг три четыре ноль.
Смена ракетных ловушек произведена!
เอาตายเฉย เอาไปไคลิน
Б два, принять целеуказания с вертолета и спутников. Боевые в норме, остаточные на месте. Классифицировать надводные цели.
แตกสอง
Классификация контакта.
รอไคลินโผล่เลย
Б два, артиллерия ТОС. Готовность выполнена!
อุ้ย
Б пять, приступить к борьбе за живучесть корабля.
อ๋อ โอ้โห บีห้าสองว่ะ
Наблюдаю групповые воздушные цели курсом на корабль. Воздушная тревога.
Ракетным комплексом принять целеуказания с приходом в зону цели уничтожить.
ไคลินไม่โผล่เลยว่ะ
Товарищ командир, обнаружена надводная цель.
Будем атаковать цели до полного уничтожения. Стоп, обе машины. Вперед, ход пятнадцать.
ประเด็นคือไม่มีใครสปอตฟรีวีเลย
Стоп, обе машины. Б два, приготовить к стрельбе главный ракетный комплекс.
โหยก็ตายซะ
Готовность есть! ЭКБ огонь, Эхо Пеленг один пять два, эхо с четким металлическим оттенком, угловая протяженность шестнадцать градусов.
เรียบร้อย มาแล้วบีห้าสอง เอาไปลูกหนึ่ง
Наблюдаю старт ракеты с корабля. Наблюдаю старт ракеты с корабля. Стрелять по моей команде! Наблюдаю групповую воздушную цель с носовых углов. Б два, ракетный отсек ТОПС. ТОПС выполнено!
อืม ตายไส้หนุ่ม
Крен выше пределов. На радаре пуск ракеты курсом на нас. Берег три четыре ноль.
นี่มันตัวยี่สองนี่หว่าไม่ใช่ ไม่ใช่บีห้าสอง เอาโดนเฉยวะอ้าวยิงแบบแฮกแฮกแมป
Группа к ремонтным работам готова.
เอาโดนตีคริติคอล
Носовом отсеке. Пробоины в носовом
เอาโดนต่อ
Командир дивизиона живучести докладывает. Повреждение корабля тридцать процентов.
โดนต่ออีกหน่อย
В носовом отсеке.
เอาโดนอีก
Oh, baby, a triple!
โอ้โห ไม่รอดว่ะ เนี่ยไม่มีใครแบบ spot เลยอะหรือไม่ก็ไม่ก็ฮอเพื่อนระเบิดหมดแล้ว เออซีวียังไม่ไม่ไม่ spot เลยเครื่องเครื่องบินอะโอ้โห โดนเครื่องบินลมตายเลย เอาเอาหน่อยเอาหน่อยจะชนะแล้ว อัดเข้าไป สวยนั่นแหละ โห กว่าชนะ เอาฟาเดียงเลย <laughs> เฮ้ย โอ้โห ทีมผมเอจิสองลำ ไม่ต้องทำอะไรละ มา รอแชมป์เลยในงานนี้ อืมฮอซีเฮดวันด้วย โอเคไป ไม่ต้องทำอะไรละ รอยิงเดียว
Самолет уничтожен. Смена ракетных ловушек произведена. Малый назад. Товарищ командир, изделие вышло.
ยิงฟรีสปอร์ต สวย แต่ไม่ได้คิวเลย แล้วใครมาซ้ายปะเนี่ย ไม่เจอ หลังเกาะ อุ้ยลายมาลายเหมือนกันว่ะอ้าว
Обе машины.
เจอเจอเพื่อนละ สวัสดีม้าลาย
Б два, приготовить к стрельбе главный ракетный комплекс. Готовность есть!
ม้าลายสัญชาติจีนไปด้วย
Б два, артиллерия готовь. Готовность выполнена!
เอาไป
Ракетные ловушки отстрелять!
อันนี้นี่นี่ไม่ใช่ม้าลาย
Смена ракетных ловушек произведена!
เนี่ยรอแชมป์ฟรีๆเลย เอจิสองลำไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับลายม้าลายลำนี้ไม่ใช่ดิลายม้าลายซ้ำกันแล้ว <laughs> สำหรับเรือ Constitution ลายลายม้าลายนะผมก็เหมือนกันนี่หว่า นั่นผมลำนี้สวยมาก ผมชอบนะ นี่เท่ดิ ออกแนวแบบลายสัตว์ป่ามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยผม พังตัวได้ใน map พายุนะ map อื่นนี่ไม่ค่อยไม่ค่อย work <laughs> map พายุยังโดนลุมเลย นะผม โอเคผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์กระทืบแชร์แล้วก็ กระทืบ subscribe ผมด้วยนะผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆตลกๆแบบนี้ต่อไปนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย ลาก่อน